สวัสดียามเช้าครับผม อ่า อันนี้ ดูซุ้ม มันเบอรี่ ซุ้มหม่อนของเรานะครับ อ่า แต่ตอนนี้ไม่ได้มาอัปเดตซุ้มหม่อนนะครับผม พอดี ทางฟาร์มสวนสุขใจของเรา อ่า ซื้อกบมา ลง อ่า อันนี้ อันนี้เป็นที่เลี้ยงกบของเรานะครับ อ่า จะเลี้ยง เราจะเลี้ยงปล่อยในสระ สระเล็กๆที่ขุดไว้นะครับ อ่า ข้างๆก็มีตะไคร้ มีกล้วยไข่ อ่า กันนี้จะยาวเลย นี่จะทำไปสุดนู้น อ่า ตอนนี้วันนี้ เราจะมีหลายรุ่นนะครับผม ตัวนี้จะเป็น จะไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ ชุดก่อนหน้า นะที่จะเอามาหลายเดือนละ เข้า สามสี่ เดือนแล้ว อ่า นี่จะไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สืบเนื่องต่อไป อ่า อันนี้เราจะเลี้ยงกันระยะยาว เลยนะครับ นี่จะสร้างเป็นอาชีพเสริม จะลองไปหลายๆอย่างครับ อ่า นี้เป็นชุดที่สอง เอามาลงอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบตัวนี่กำลังโตเลยครับผม นี้ประมาณ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ อ่ะกบเรายังไม่ถึงเดือน อ่านี่กำลังจะเริ่มโต หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวนะครับผม อันนี้นี่คัดมาใส่บ่อ คัดมาใส่บ่อนี้ครับ แล้วต่อไปพอดี เมื่อวันที่สิบแปด วันที่สิบแปดเดือนแปด เอากบมาลง อีกพันตัว อ่า ตอนนี้ เอามาลงพันตัว ตอนนี้ก็ คัด อ่า ตอนนี้คัดเป็นสามไซส์ ประมาณหกเจ็ดวันวันนี้ละ คัดเป็นสามไซส์ อ่า ตัวนี้เป็นไซส์ ไซส์ใหญ่ นี่เป็นไซส์ใหญ่ อันนี้คัดมาแล้วครับ เราต้องคัดให้แบบ กบตัวเล็กจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ กบตัวนี้เป็นสัตว์นักล่านะมันชอบกินกันเอง เราต้องคัดนะครับผม ต้องดูแลนิดนึง ต้องช่วงในระยะหนึ่งเดือนนี้ต้องดูแลให้เยอะเลยครับ ก็ต้องค่อยๆดูแลไป ก็ต้องรีบตัวไหนเล็กก็ต้องรีบคัดออกครับผม เดี๋ยวจะกลายเป็นกบหกขา กบหกขาก็หมายถึง โดนเขากินเข้าไปในท้องสองขาเหลือสองขาโผล่ครับ ไอตัวกินก็จะตาย นะไอตัวโดนกินก็ตายตายคู่เลยครับนี่กลับกลายเป็นแพ็คคู่เลย ถ้าเราไม่ดูแลดีๆนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ เป็นท่อ น้ำหมุนเวียน จากในสระใหญ่ลงมา เราจะทำให้น้ำหมุนเวียนให้น้ำสะอาด อยู่ตลอดเวลา ตัวนี้เป็นกบชุดใหญ่ตัวนี้คัดไซส์มาแล้วแล้วประมาณห้าร้อยตัว อ่าอีกสองบ่อนี้ก็ เป็นบ่อ เป็นบ่อคัด กบเล็ก นี่กบเล็กก็จะคัดไว้ต่างหากนะครับ อ่า นี่ก็เป็นกบเล็ก แล้วถ้าอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือไงแล้วมันทำมันเป็นถ้ามันใหญ่เข้า อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ไซส์กบกลางอ่านี่กบกลางนะครับ อ่านะครับเป็นสามไซส์ ตัวนี้จะกินกันก็น้อยเพราะเขาตัวเท่ากัน ถ้าตัวเล็กกว่านี่ กบหายครับ หายแล้วกินกลืนเข้าไปเลยครับตัวใหญ่เขากินกลืนหมดเลยครับ ไม่รู้ว่ากบหายไปไหนนี่แหละครับนี่เลยครับ ถ้าศึกษาดีๆถ้าล้วงลึกจริงๆครับผม มันจะมีปัญหาอยู่ไม่กี่ตัวครับภายในประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย ระวังให้ดีครับ กบก็จะมีการกินกันนะ เราก็ต้องใส่ใจ ดูแลนิดหนึ่ง เราต้องรู้นิสัยกบครับผมว่ากบเป็นคนยังไงเพราะกบเขาเป็นสัตว์นักล่าอยู่แล้วครับ ตรงไหนคาบนั่นกินไหนกัดแล้วไม่มีการขย้อนออกนะครับ กัดขากลืนเลยครับผม นะไม่มีปล่อยครับ อันนี้เป็นกบไซส์กลาง ไซส์กลางถ้าก็ใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็จะคัดไปไปกบใหญ่นะครับอ่าจะคัดเป็นสามจะคัดเป็นสามไซส์อย่างนี้เลยครับ นี่อัตราการกัดกันก็เบาลงครับ พอกบใหญ่กบกลางกบเล็กนี่แยกกันหมดทีนี้กบตัวเท่ากันเขาก็จะไม่ค่อยกินกัน พอเขากินกันไม่ได้เขาตัวมันใหญ่เท่ากันอ่าช่วงระยะเดือนแรกๆเนี่ยครับต้องดูแลนิดนึงอ่า ท่านที่อาจจะรู้แล้ว ก็บอกต่อกันด้วยนะครับผมว่าจะได้มีอาชีพเดียวกันจะได้ช่วยกันเนาะ พวกเรามีสายงานเดียวกัน ผลิตอาหารให้กับ ชาวบ้านกินเนาะก็อยากจะให้อาหารที่มีคุณภาพที่สุด มาแบ่งปันมาแชร์คนไหนรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรก็มาแชร์กันได้นะครับคนไหนที่ยังไม่รู้อ่าก็จะนำไปใช้ก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็ศึกษาใน YouTube เหมือนกันครับผมแล้วก็ศึกษาเองใน YouTube แล้วก็ดูพฤติกรรมกบ ว่ามันจะเป็นนิสัยอย่างไร อ่าต้องดูไปด้วยนะครับ ก็จะให้กบเราที่ ให้มีคุณภาพที่สุด ให้เหลือมากที่สุดนะครับคือกำไรครับ ถ้ากบก็มันกินกันเอง หมดเนี่ยเราก็จะไม่เหลืออะไรครับ มันต้องใส่ใจดูแลให้มากครับผม นี่ผมจะเลี้ยงในระบบ ในสระ ก็จะมีท่อน้ำต่อจากสระใหญ่มา อ่าแล้วก็จะไล่ไป แล้วทุกเช้าเราก็จะไล่น้ำให้วน เป็นเวลาครับให้น้ำมีออกซิเจน เราก็จะทำเป็นระบบนิดนึง ก็ใส่ใจดูแลนิดนึง แต่ท่านที่เคยเลี้ยง เคยประสบความสำเร็จก็แชร์กันได้นะครับผม ผมก็เคยเลี้ยงอยู่รุ่นสองรุ่นความรู้มันอาจจะยังไม่ถึงครับ พอกบแล้วเราต้อง ต้องให้รู้นิสัยเขาจริงๆงั้นเราไปไม่งั้นเราไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้ครับ ถ้าเรารู้ไม่จริงไม่ว่าทำอะไรไปต่อไม่ได้ เราต้องรู้จริงนะครับ รู้จริงทำจริง แล้วก็ลงมือทำทำให้เชี่ยวชาญจริงๆถึงจะไปรอดครับ ถ้ารู้ปูปูปลาปลานี่ไปไม่รอดครับคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จก็รู้ไม่รู้แบบ รู้แต่รู้ในระดับหนึ่ง ยังไม่ท่องแท้ยังไม่รู้จักนิสัยจริงๆของเขานะครับผมหนาแน่นเกินก็กัดกันนะครับ อ่าตัวนี้เป็นกบชุดใหญ่อ่าจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึง อ่าตัวตัวก็จะเท่าๆกันที่ผมคัดมาไม่ค่อยมีกินกันนะครับเพราะว่าตัวมันเท่ากันอยู่ กินกันก็น้อยมันสู้กันได้ครับ ถ้าเอาตัวเล็กมาไม่เหลือแล้วครับ กินไม่เห็นซากเลยครับ กินกลืนเข้าไปด้วยครับ อันนี้ผมเอามาประมาณ หกเจ็ด วันก็ต้องรีบคัดนะครับ อ่ะคัดในโรงแยกกันเนาะ คนที่เขามีประสบการณ์ดีๆก็ช่วยกัน บอกต่อได้นะครับไม่ ไม่ใช่ผมเก่งนะครับผมผมอาจจะไม่รู้ในสิ่งที่ท่านรู้นะครับ แล้วก็ท่านอาจจะไม่รู้ในสิ่งที่ผมรู้นะครับผมที่ก็แชร์ช่วยกัน เราคนไทยเหมือนกันเนาะ ก็อยากจะอาชีพก็อยากจะให้ประสบความสำเร็จจะได้ไม่ท้อไม่ถอย ก็มีอะไรก็แชร์กัน ว่ายังไงโตอะไรยังไงก็มาช่วยกัน อ่าบอก ปันความรู้กันพวกเราก็ต้องอยู่ด้วยกันเนาะชาวเกษตรพอเพียงอันนี้สวนสุขใจนะครับผมอยู่หมู่หกบ้านคลองกระพัว อ่าจะมีสวนป่าด้วย คิดอะไรไม่ออกก็ปลูกป่าครับ เพราะไม่ใช่เวลานานในในข้างสระแล้วก็มีตะไคร้ มีตะไคร้ ก็เลี้ยงมาได้สองชุดแล้วก็ประสบความสำเร็จครับแต่ต้องใส่ใจนิดนึงตอนที่เขาตัวเล็กๆอ่ะถ้าเขาโตแล้วเขาก็จะไม่ค่อยกัดกันนะครับ ไม่ค่อยกินกันไม่ค่อยกัดกัน ในตัวนี้ก็จะมีปลาด้วย ไว้ย่อยอาหาร กบปลาที่กินพืชปลาดุกปลานิลปลาอะไรฮะเขาก็ ช่วยๆกันไปเนาะระบบนิเวศมันจะเกื้อกูลกันครับ มันต้องทำให้เป็นธรรมชาติที่สุด มันมีเลี้ยงมันมีหลายระบบนะครับ เราเลี้ยงข้างบนก็มี เลี้ยงข้างล่างก็ได้แล้วแต่ความพร้อมของเรา โอเคนะครับแค่นี้นะครับผมเดี๋ยววันหน้าจะมาอัปเดตให้ดูใหม่เนาะ ด้วยคน ประสบการณ์ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับผมแต่ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเปิด YouTube มั่ง ฟังพี่คนนู้นคนนี้มั่งเนาะอ่า ก็เอามาปรับปรุงในสวนเราแล้วก็เราก็ ต้องพึ่งตนเองให้มากที่สุดนะเราก็ต้องดูแลเองด้วยนะครับไม่เขาบอกมาก็ไม่ใช่ถูกทั้งหมดนะ เพราะมันเอามาใช้ในสวนเรานี่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พอในสวนเราสถานที่เรากับสถานที่เขามันต่างกัน อันนี้เราก็ต้องศึกษาศึกษาให้มากที่สุดแล้วเราก็จะดูแลของเราให้ได้สมบูรณ์ที่สุด ทำอะไรก็ต้องใส่ใจนะครับ ก็มีอะไรก็แบ่งปันกันเนาะถ้าใครอยากสนใจก็ดู มาถ่ายมาถามกันได้นะผมจะบอกเท่าที่ผมบอกได้นะเท่าที่ประสบการณ์ผมมี ก็ผมก็มีประสบการณ์เออมาเลี้ยงไปรุ่นสองรุ่นแล้วแหละก็พอได้ขายได้กินอยู่ ทีแรกก็ต้องเอาไว้กินก่อนนะฮะ ยังไม่ต้องไปรีบขายนะครับเอาให้กินให้ได้กินก่อน แล้วก็ถ้ามีโอกาสถ้ามันเหลือก็เราก็ขายได้นะครับผมอ่า โอเคนะครับผมวันหน้าจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับสวัสดีครับ